สวัสดีครับ ผมเล็ก บริษัทจากบริษัท VB Engine Impact อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งกรุงเทพมหานคร นะฮะเป็นผู้นำเข้าสินค้าทางด้านการเกษตร แบรนด์ชั้นนำทั่วโลก วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง จะเสนอสินค้าแบรนด์ Briggs and Stratton แบรนด์ Briggs and Stratton ที่มีประวัติ มายาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ให้เพื่อนๆได้รู้จัก เรามาเริ่มทำความรู้จักสินค้ากันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่เครื่องตัว เอ็กซ์ อาร์ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ลูกสูบที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี นะครับ แรกเรามาดูที่ตัวกรองอากาศ ลักษณะการใช้งานกันก่อนนะครับกรองอากาศของเรานะฮะเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับชัดๆ นี่ครับตัวกรองคือกรองน้ำและเป็นกรองสามชั้นนะครับกรณีที่เพื่อนๆจะใช้งานเวลามัน มีฝุ่นจับเราสามารถถอดมา ล้างแล้วก็ใช้ลมเป่าด้านในนะครับเพื่อเอาฝุ่นออกแล้วเรากลับมา ใช้ใหม่ ได้ หลายครั้งนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราขอประกอบนิดนึงครับผม ลักษณะของเครื่องไอ้เจ้าอเนกประสงค์สี่จังหวะหนึ่งลูกสูบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับตัวนี้จะเป็น รุ่น เอ็กซ์ อาร์ ห้าจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี นะครับ ตัวนี้ ลูกสูบจะประมาณอยู่ที่หกสิบแปดช่วงชักสี่สิบห้านะครับเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ สี่จังหวะครับผมจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ อาร์ ห้าจุดศูนย์ นะครับในส่วนของลานดึงสตาร์ทนะครับของเราเป็นลานดึงเบานะฮะแล้วเริ่มสตาร์ทเราก็จะมาเปิดสวิตช์แล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับส่วนในคาร์บูเรเตอร์ก็จะมีสองตำแหน่งตัวนี้จะเป็นปรับจูนน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นตัวปรับทางด้านอากาศ แล้วก็เราก็จะมี เพื่อนๆเวลาเราใช้งานนะฮะน้ำมันของเราที่ใช้ในทั่วๆไปบางทีน้ำมันมีสิ่ง น้ำที่มาปะปนด้วยตัวนี้ก็จะเป็นตัวดัก น้ำนะฮะตัวดักน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดักน้ำนะฮะที่มากับน้ำมันที่เราใช้งานอยู่ ในส่วนของเครื่องยนต์ ทางด้านความปลอดภัยความปลอดภัยอีกด้านหนึ่งนะฮะเราก็จะมีทางด้านตรงนี้นะฮะ เป็นตัว oil sensor ขณะตัวนี้จะทำงานต่อเมื่อขณะที่น้ำมันเครื่องขาดนะครับก็จะมีการป้องกันไม่ให้เครื่อง อ่าเสียหายนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูรุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ อาร์ หกจุดห้า นะครับเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ หกจุดห้า นี้จะเป็นรุ่นสองร้อยแปด ซีซี นะครับตัวนี้ลูกสูบเจ็ดสิบ ช่วงชักห้าสิบสี่มิลนะครับ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ สี่จังหวะหนึ่งลูกสูบลักษณะเหมือนกับตัว เอ็กซ์ อาร์ ห้าจุดศูนย์ เหมือนกัน แต่มีพิเศษอย่างหนึ่งในส่วนของเครื่องยนต์ เอ็กซ์ อาร์ หกจุดห้า นะครับ นี่ครับมาเลยครับเพื่อนๆมาดูเลยตัวนี้จะเป็นตัวอากาศ การ์ดป้องกันถัง นะฮะตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาละในส่วนของการ์ดที่ป้องกันการกระแทกนะครับ ส่วนตัวทางด้าน เครื่องอเนกประสงค์ของเรา เครื่อง Briggs and Stratton เราก็จะมีการบริการในด้านอะไหล่ คุณภาพสินค้าอะไหล่ Briggs and Stratton แท้ให้กับเพื่อนๆ ในส่วนของเครื่อง Briggs and Stratton เพื่อนๆที่สนใจที่จะใช้งาน ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับ นี้เราจะไปดูการใช้งานหรือ test เครื่องจริงๆกัน เลยนะครับ เรามา test เครื่องกันนะครับ เปิดสวิตช์ เบาๆ
เร่ง ก็เต็มกำลังนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน Briggs and Stratton ขนาด ห้า แรงม้า มาดูรอบกันครับ รอบเต็มนะครับ สามพันหกร้อย รอบ ต่อ